สวัสดีครับ อยู่กับผมนายซินกับเกม Epic War Thrones นะครับผมคลิปนี้ครับเป็นคลิปเจาะลึกขุนพล ที่เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลในเกม Epic War Thrones นะครับผมที่มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับนวนิยายชื่อดังอย่างสามก๊กนั่นเองนะครับผมและในวันนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับขุนพลตัวหนึ่งครับผมที่มีชื่อว่าโจจูนั่นเองนะครับผมก็โจจูนะครับผมในในเรื่องราวของสามก๊กเนี่ยนะครับผมก็ได้ ได้ตำราวิเศษมานะครับผมแล้วก็ เป็นเหมือนแบบว่า แสดงอภินิหารอ่าเป็นผู้แสดงอภินิหารแล้วก็หายตัวไป นะครับคือคือเรื่องราวเรื่องราวมันมีแค่นี้เลย <laughs> นะครับผมคือมันเป็นเหมือนผู้วิเศษอ่ะเป็นเหมือนแบบอ่า มามา มาแบบ พูดคุยนะครับผมเพื่อที่จะให้โจโฉเนี่ยนะครับมอบ มอบเมืองนะครับให้เล่าปี่ปกครองแล้วก็แล้วก็หายไป นะครับอะไรประมาณนี้คือคือเรื่องมันมีแค่นี้เลย นะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมในเรื่องมีน้อยมากนะครับผมแต่เรามาทำความรู้จักกับโจจูในเกม Epic War Thrones กันบ้างนะครับผมก็ป้ายคำสั่งเป็นป้ายหกนะครับผมพ้นหมู่นะครับเป็นประเภทธนู นะครับผมค่า stat นะครับผมมีปัญญาเยอะนะครับผม มี speed นะครับรัดนะครับ strength ค่อนข้าง speed ในกลางๆนะครับที่เหลือต่ำหมดเลย นะครับผมมี int กับ speed เนี่ยแหละที่พอถูๆไถๆไปได้นะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ skill ขุนพลกันบ้าง skill ขุนพลมีชื่อว่าสู้บกเหยียบย่ำ เป็นปัญญากลุ่มลด buff นะครับรายละเอียดเขาบอกว่าสร้าง damage ปัญญาให้ทัพศัตรูในขอบเขต หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขับไล่สถานะ buff ทั้งหมดในตัวของเขา นะครับอ่านะครับก็ cooldown skill ยี่สิบ วินะครับพูดง่ายๆก็คือจะเป็นการล้าง buff ศัตรูทั้งหมดนะครับศัตรูมีกี่ buff ล้างเกลี้ยงนะครับก็ถือว่าเป็น skill หนึ่งที่ใช้ได้นะครับต่อไปมาดู skill หนึ่งบ้าง skill หนึ่งสั้นๆเลยครับเป็น skill ชื่อว่าฉีเหมินตุ้นเจีย อ่านอ่านเป็นสำเนียงจีนไหมฮะฉีเหมินตุ้นเจียนะครับเป็น skill บัญชาการครับเอฟเฟกเป็น buff ครับแล้วเลยเขาบอกว่าขุนพลทั้งกลุ่มฝ่ายเราทุกครั้งที่ปล่อย skill active แล้วถ้าเวลา cooldown ของ skill นี้มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ วิจะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เลเวลสิบ ลดเวลา cooldown สิบ วินาทีนั่นเอง จาก skill นี้นะครับผมจะ ทำให้ skill ที่เป็น cooldown ยี่สิบ กลายเป็น cooldown สิบ โอ้ยโกง <laughs> บอกเลยว่าโกงมากมันไม่สมกับป้ายเลยนะครับผมป้ายคำสั่งเป็นป้ายหกเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัว support ที่ คือเก่งนะ คือเก่งมันสามารถที่จะ support damage ให้กับให้กับ ให้กับทีมได้มากๆนะครับโดยเฉพาะต้องใส่ skill ที่เป็น cooldown ยี่สิบ นะครับ ใส่ skill active cooldown ยี่สิบ ให้มากที่สุดเพื่อที่จะทำให้ skill หนึ่งเนี่ยนะครับทำงานให้เยอะๆนะครับผม ต่อไปเรามาดูที่ skill กันนะครับผม skill ที่แนะนำนะครับผมก็เป็น skill active cooldown ยี่สิบ นะครับที่เป็นเวทหรือเป็น support ก็ได้นะครับผมเป็น support ก็เช่นเนี่ย skill ถอนฟืนใต้กระทะ นะครับผมก็จะแจกนิ่งเงียบให้กับศัตรูรัวๆนะครับผมเพราะว่าจาก ยี่สิบเหลือ สิบ วิไงทุกๆสิบวิก็จะแจกนิ่งเงียบแจกนิ่งเงียบแจกนิ่งเงียบแต่โอกาสออกมัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงก็ รอดูตอนต่อไปนะครับผมอ่านะครับผมแล้วก็มี skill ลมป่วนนะครับผมอันนี้ก็จะสร้าง damage เวทนะครับแล้วก็ติดสถานะ status ลมติดสถานะลมนะครับ ต่อไปไฟลามทุ่งอันนี้ก็ เหมือนกันกับเมื่อกี้นี้แต่เป็นปัญญา status ไฟนะครับผมแล้วก็ ไม่มีที่ผมแนะนำแล้วอ่ะผมแนะนำ skill อื่นบ้างนะครับผมที่ผมมีแนะนำที่เป็น cooldown ยี่สิบเนาะ นะครับ skill active cooldown ยี่สิบเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ตัวหนึ่งคือเล่าหงี นะครับผมเล่าหงี skill บ้านเมืองสงบนี่ก็คือ active cooldown ยี่สิบเหมือนกันนะครับผมที่จะล้าง buff ศัตรูแล้วก็แจกโล่ให้เพื่อนนะครับแจกโล่ให้เพื่อนนะครับก็จะแจกโล่ได้บ่อยขึ้นนะครับเพราะว่าอันนี้มันโล่โล่มันอยู่กี่กี่วิอะ โล่มันอยู่ อ๋อโล่มันหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกบ่อยขึ้นก็จะแจกโล่ได้บ่อยขึ้น นะครับทีมเราก็จะถึกมากขึ้นนั่นเองนะครับโอเคเนาะนะครับก็ ลองดูครับว่า skill cooldown ยี่สิบมีอะไรบ้างอ่ะ skill เตียวเจียวนี่ก็ใช่นะนะครับผมเป็น skill active cooldown ยี่สิบเหมือนกัน นะครับผมก็แต่อันนี้ต้องใช้กับทีมกายภาพนะครับแต่ที่ผมจะแนะนำทีมมันเป็นเวทไงก็เลยไม่ค่อยแนะนำ skill นี้เท่าไหร่ นะครับเอาล่ะถ้าเป็น skill ระดับ S นะครับ skill ระดับ S ที่เป็นเวท Active Cooldown ยี่สิบ นะครับ skill เวท Active Cooldown ยี่สิบ ก็เช่น skill ของ ไต้เกี้ยวที่เป็น skill heal นะครับผมอันนี้ skill ตั้งฐานนะครับก็ cooldown ยี่สิบ นะครับก็จะ heal ได้บ่อยๆรัวๆเร็วๆนะครับผมตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมหรือ skill แรกของโจจูเองอ่านะครับเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะล้าง buff ของขุนพลฝ่ายล้าง debuff นะครับของศัตรูของขุนพลเราขอโทษล้าง debuff ของขุนพลเราแล้วก็แจกโล่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับชื่อว่าจักรจันทร์ลอกคราบนะครับ ก็ skill โจจูแรกใส่โจจูเองก็ได้นะครับอ่า skill อื่นๆก็อาจจะเป็นเวทไปเลยนะครับอย่างเช่น skill ของกวนอูนะครับผมน้ำเจ็ดทับนะครับก็จะเป็น skill cooldown ยี่สิบเหมือนกันแล้วก็ damage เวทค่อนข้างแรงแล้วถ้ายิ่งแบบเหลือสิบเงี้ยโอ้โหออกอย่างบ่อยนะครับผมโอกาสออกเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยไง นะครับถือเป็น skill หนึ่งที่เป็นตัวหนึ่งที่แบบโจจูเป็นตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆนะแต่ว่าผมไม่เคยมีโอกาสจะได้สักทีหนึ่งนะครับผมป้ายน้อยนะป้ายน้อยแต่ไม่เคยได้นะครับผมก็ยังงงอยู่นะครับผมต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทัพนะครับพันธนาการของเขาจะชื่อว่าเทพป่วนโลกครับผมก็จะมีเตียวก๊กฮัวโตอีเกียรโจจู นะครับผมก็ ที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นเตียวก๊ก วัวโต แล้วก็โจจูนะครับผมโดยที่ทั้ง สาม ตัวใส่ skill Active Cooldown ยี่สิบ ทั้งหมด โดยที่เตียวก๊กเป็น damage หลักนะครับผมวัวโตกับโจจูเนี่ยเป็น support ทั้งคู่ นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมโดยที่ เวลาเราใช้ skill ครับ อย่างที่บอกไปควรใช้ skill cooldown ยี่สิบ นะครับ skill Active Cooldown ยี่สิบ นะครับก็อ่าเนี่ยครับใส่พื้นรับสายฟ้าใส่โจก๊กนะครับผมแล้วก็ใส่ตั้งฐานนะครับฐานกล้าไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะเพราะเป็น cooldown ยี่สิบ แต่ใช้ได้ นะครับแต่ใช้ได้นะครับผม โอเคแล้วก็ skill เวทส่วนใหญ่แนะนำจะเป็น cooldown ยี่สิบ มากกว่าที่จะใช้ cooldown สิบ เพราะว่ายิ่งใช้ cooldown สิบ ยิ่งแรงนะครับ ยิ่งใช้ cooldown ยี่สิบ สิมันจะยิ่งแรงเพราะมันออกบ่อยขึ้นไง นะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับผมสำหรับโจจูนะครับผมใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เป็นเท่านี้ครับสวัสดีครับ